ครัวแบบมินิมอล
วันนี้เราจะกิน เมนูอะไรนะเขาเรียก
เป็ดผัดพริก
เป็ดผัดพริก เป็ดรวนใส่พริกพริกสดนะครับ น่ากินมาก ฝีมือไม่เกี่ยวผงชูรสลูกเดียวครับ น่ากินมากดูโอ้โห เดี๋ยวเราก็ใส่ผงชูรสสักช้อนหนึ่ง แซ่บ
ลงน้ำเลยไหม
นิดนึงก็ได้เอาแค่นิดเดียวพอ เราลงน้ำนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวเราก็ปรุงเลยใช้ได้เลยใช่โอเค โอเค เร่งไฟหน่อย เร่งไฟนิดหน่อย โอ้โห อันนี้น้ำตาลนะครับไม่ใช่ชูรสนะครับ ใส่น้ำตาลนิดนึง โอ้โหน่ากินมากมากินข้าวกันครับ เป็ดผัดพริกครับ ผัดพริกสดนะ ก็จะมีน้ำซอส ฝาเขียว เอาเท่าที่มีครับเรียกว่าเอาเท่าที่มี ใส่เท่าที่มีนะครับ เดี๋ยวรอให้เขาเดือดหน่อยนึงก็ใช้ได้ ใส่ชูรสนิดนึง โอ้โหน่ากินมากหอมฉุย ดู น่ากินไหม เดี๋ยวรอให้น้ำก็เดือดนิดนึง เราก็ใส่ผงนัวไปนิดนึงโรยๆนิดนึง
ผงนัวเดี๋ยวไว้สุดท้าย
มันจะได้ซึมเข้าเนื้อไง
หนูดูคลิปมา
ค่อยใส่ตอนหลังอ่ะ
ใช่ปรุงอาหารให้เรียบร้อยให้เสร็จทุกอย่าง
โอ้น่ากินมาก ดูดิ
ชิมน้ำก่อนไหม
ไม่อะ ใช้ได้เลย
ต้องชิมก่อนดิ
ใส่ผงนัวปุ๊บใช้ได้เลย เมนูนี้สุดยอด ขาดฝาเขียวไปนิดนึง ชามนี้นี่ถ้าไปอยู่ร้านอาหารก็น่าจะ500
ตัวหนึ่งเนี่ย
500ไม่อยู่ตัวหนึ่งก็ ต้องเป็นพัน ถ้าร้านอาหารเขาก็จะมีไม่เยอะเท่าไหร่
850
ใช่ ได้ ใส่ผงนัวนิดนึง เพื่อเพิ่มความชุ่มฉ่ำ หอมฉุยครับ มากินข้าวแลงกัน ได้เวลาข้าวแลงแล้ว สุดยอด
พริกจากสวนปลอดสารพิษ
เดี๋ยวคุณนายทำเองเลยนะจะบอกให้
ปลอดสารพิษและปลอดปุ๋ย
<laughs>
ธรรมชาติล้วนๆ
ไม่ได้ใส่อะไรเลยแม้กระทั่งปุ๋ย
ธรรมชาติล้วนๆ
โหน้ำลายไหลเลยอ่ะแล้วเดี๋ยวให้น้ำเดือดอีกรอบนึงพอละ แค่นั้นแหละ ให้น้ำเดือดอีกรอบนึงพอ แล้วจะมีน้ำนิดหน่อยเพื่อขยำข้าวนะครับ น่ากินไหมกินกันกินข้าวกันครับ เย็นนี้มากินข้าวกัน สุดยอด น่ากินมาก โอ้โห น้ำลายไหลครับถ่ายไปก็น้ำลายไหลไป <laughs> มากินข้าวกันครับ ให้ดูเตาปิกนิก ลูกนี้นี่ <laughs> อยู่ได้เป็นปีนะลูกหนึ่งเนี่ย <laughs> เพราะเราไม่ค่อยได้ทำนะครับ ส่วนใหญ่ก็ออกไปกินข้างนอกเอา ใช้ได้ละ หอมละ น้ำลายไหลละ โอเค มากินข้าวกันครับ อยากให้กลิ่นมันออกไปในกล้องจังเลย ท่านผู้ชมจะได้รับรู้ว่ามันหอมขนาดไหน สุกละ โอเค